ถ้าเกิดมีผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ป่วยเส้นเลือดสมองค่ะแล้วก็มีการรับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะต้องการที่จะมาฟื้นฟูสภาพร่างกายค่ะอาจารย์ก๊อฟมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ในช่วงแรกเนาะมันก็ต้องผู้ป่วยก็ต้องรีบมานะถ้ามีอาการนะครับถ้ามีอาการที่เข้าเกณฑ์เนาะนะครับว่าเป็นหลอดเลือดสมองก็ต้องรีบมาพอมาปุ๊บช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงระยะแบบเฉียบพลันใช่ไหมครับก็ต้องนอนรักษาโรงพยาบาล 3-5 วันหรือ7 วันอะไรครับ ช่วงนี้คือเราในส่วนของการฟื้นฟูเนี่ยก็ยังไม่ต้องทำอะไรแม้ว่า บางที่ก็จะบอกว่าให้เข้าไปฟื้นฟูเร็วที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมงแรกนะครับก็จะเข้าไปเนาะ ในตอนที่คนไข้นอนโรงพยาบาลเราก็จะเข้าไปอยู่แล้วนะครับก็จะมีทีมงานของนักกายภาพบำบัดเข้าไปแนะนำนะครับ เรื่องของการหายใจการออก การจัดท่าเวลานอน ที่เตียงที่โรงพยาบาลครับการออกกำลังกายเบื้องต้นนะครับถ้าตอนนั้นคนไข้ไม่มีข้อห้ามนะครับ พอพ้นออกจากโรงพยาบาลแล้ว นะครับช่วงก่อนคนไข้กลับบ้านนะครับทางทีมงานของฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเป็น นักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์ จิตเวชนะครับอะไรต่างๆโภชนากรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นทีมงาน
อืม
ก็จะมาให้คำแนะนำในด้านต่างๆนะครับแล้วก็พอ คนไข้กลับบ้านเนาะ นะครับก็ ใน บางที่นะครับก็จะมีทีมที่ออกไปเยี่ยมบ้านนะครับเพื่อจะได้ไปแนะนำการฟื้นฟูที่บ้านนะครับทีนี้ การผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับมันก็จะมีทั้งตีบทั้งตันเนาะทั้งแตกด้วยนะครับไม่ใช่สมองแตก
อือฮึ
ก็ความรุนแรงมันก็จะต่างกันนะครับ ถ้าคนไข้ที่เป็นแบบรุนแรงน้อยๆนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ก็ มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เองนะครับโดยที่เราอาจจะให้คำแนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าคนไข้ที่ ค่อนข้างมีอาการปานกลางถึงรุนแรงนะครับพวกนี้ เราก็จะต้องมีการ ฟื้นฟูที่เป็นแบบเข้มข้นนะครับ คือต้อง แบบ ช่วง6เดือนแรกเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่า golden period นะครับ6เดือนแรกเนี่ย เราต้องมีการดูแลอย่างเข้มข้นนะครับตามทฤษฎีก็คือว่า ต้องแบบ ออกต้องกายภาพบำบัดนะครับทุกวันนะครับ นะหรือว่าอย่างน้อยก็ต้อง3วันอะไรเงี้ยครับวันละอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับก็คือทำนะครับ กายภาพบำบัดมันก็จะ ในส่วนของการฟื้นฟูก็จะมีทั้งกายภาพบำบัดแล้วก็กิจกรรมบำบัดใช่ไหมครับแล้วก็ มีเรื่องของอื่นๆด้วยถ้ามีเรื่องของการพูดก็จะมีนักแก้ไขการพูดนะครับที่เป็น speech therapy นะครับนักแก้ไขการพูดเนาะซึ่งตรงนี้ ยังเป็นแบบวิชาชีพที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับ ก็แล้วก็จะมีเรื่องของ จิตเวชนะครับที่เขามาดูเรื่องของอาการซึมเศร้านะครับหลังที่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับ คือ หลักการกว้างๆก็คือว่าเราก็จะดูปัญหาของคนไข้ว่าหลังจากที่พ้นระยะ เฉียบพลันไปแล้วคนไข้ยังหลงเหลืออาการใดบ้างนะครับเช่นบางคนยังหลงเหลืออาการอ่อนแรงใช่ไหมครับเราก็จะมาเน้นนะครับให้การ กายภาพบำบัดนะครับทั้งแขนทั้งขาเนาะนะครับถ้าคนไข้ยังมีอาการเรื่องของ พูดไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็จะมาเน้นเรื่องของการฝึกพูดนะครับ ก็จะมีนักแก้ไขการพูดหรือจะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับก็ได้นะครับหรือจะเป็นนักกิจกรรมบำบัดก็ได้นะครับ หรือว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการกลืนนะครับยังกลืนลำบากนะครับยังต้องใส่สายยางทางจมูกอยู่นะครับพวกนี้เราก็จะ มา ประเมินนะครับว่าสามารถที่จะฝึกกลืนได้ ในระดับไหนนะครับต้องกินพวกนี้มันมีรายละเอียดนะครับซึ่งแนะนำว่า หลังจากคนไข้กลับ บ้านไปนะครับอย่าเพิ่งห่างจากแพทย์หรือว่า นักกายภาพบำบัดนะครับอย่างน้อยต้องมีคอยติดตามอยู่เพราะว่าบางคนก็จะเห็นว่าแบบกลับบ้านไปแล้วก็จะ ไม่หายแล้วก็จะไปตาม รักษาตามคลินิกหรืออะไรต่างๆซึ่งพวกนั้นน่ะ มันก็จะได้ส่วนใหญ่ก็คือได้แค่ยาใช่ไหมครับแต่ว่าการฟื้นฟูในด้านอื่นๆเนี่ย ตรงนี้จะยังจะสู้โรงพยาบาลที่มีความพร้อมนะครับในสาขาวิชาชีพต่างๆไม่ได้ ซึ่งการเข้าไปฟื้นฟูตรงนี้มันควรจะเป็นลักษณะของสาขาวิชาชีพครับที่จะต้องเข้าไปประเมินร่วมกันครับโดยหลักการกว้างๆก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าในรายละเอียด ก็จะดูเป็นรายๆไปว่า คนนั้นเขามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ เราเข้าไป โฟกัสตรงประเด็นนั้นนะครับ
ค่ะก็เหมือนขออนุญาตสรุปได้ทั้งหมด4เรื่องนะคะเรื่องที่1ก็คือว่าการที่จะ ฟื้นฟูแบบไหนอันนี้รายละเอียดก็จะต้องขึ้นกับว่ารอยโรคที่คนไข้เป็นพยาธิสภาพโรคเนี่ย มีอะไรเป็นสำคัญนะคะอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือมักจะแนะนำการออกกำลังกายหรือว่าการพยายามฟื้นฟูดูแลตัวเองเนี่ยในช่วง6เดือนแรกโดยเน้นว่าทุกๆวันเนี่ยควรจะมีการออกกำลังกายอย่างน้อย1ชั่วโมงหรืออย่างน้อยถ้าเกิดไม่ได้ทุกวันก็สัก3วันต่อสัปดาห์เนี่ยควรจะได้ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ข้อที่3ก็คือการดูแลเนี่ยจะไม่ได้มีแต่คุณหมอเท่านั้นก็จะมีทีมสหสาขา
ครับ
ที่มาช่วยดูแลนะคะสุดท้ายก็คือว่าการที่ไป
ครับ
ตามนัดของคุณหมอนะคะไปตามนัดของนักกายภาพบำบัดอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
กายภาพบำบัด
โอเควันนี้ก็ ขออนุญาตถามแบบว่าสมมุติเอ๊ะคนไข้เขาเป็น โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่ะมีแบบว่าถ้าออกกำลังกายอันไหนที่แบบว่ามีจำเพาะมีอะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
ครับก็ หลักการการออกกำลังกายก็เหมือนที่เราได้แนะนำไปว่าการออกกำลังกายมีกี่อย่างนะครับ คือในคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับที่มีอาการอ่อนแรงเนาะเราก็จะเน้นเรื่องของการฝึก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งหลักการก็ได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ ในส่วนเรื่องของการ ที่สำคัญก็คือการฝึกการเคลื่อนไหวเนาะ แล้วก็ฝึกที่เป็นแบบลักษณะของกิจกรรมนะครับเช่นคนไข้ ที่ใส่เสื้อผ้าไม่ได้นะครับเราก็จะฝึกใส่เสื้อผ้านะครับจริงๆพวกนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นว่าต้องให้กล้ามเนื้อแข็งแรงก่อนนะครับ
อืม
เราก็ต้องฝึกเป็นแบบกิจกรรมไปเลยนะเขาเรียกว่ากิจกรรมบำบัดเช่นคนไข้แปรงฟันไม่ได้เราก็จะฝึกแปรงฟันนะครับฝึกเขียนหนังสือไม่ได้ก็ฝึกเขียนหนังสือนะครับฝึกลุกนั่งไม่ได้ก็ฝึกลุกนั่งฝึกเดินไม่ได้ก็ฝึกเดินนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นการเอา
อืม
ลักษณะของกิจกรรมที่คนไข้บกพร่องนะครับเป็นตัวนำนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของหลักการออกกำลังกาย ทั้งความแข็งแรงทั้งฝึกการทรงตัวทั้งฝึกยืดกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ ต้องทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราจะเห็นการดีของคนไข้เนี่ยนะครับมันขึ้นกับ การฝึกในกิจกรรมต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น คนไข้นะครับ กำลังกล้ามเนื้ออ่อนแรงระดับ3เนาะคือ ตามมันก็จะมี5ระดับเนาะประมาณว่าอ่อนแรงระดับ3นะครับ ผ่านไป1เดือนนะครับคนไข้ก็อ่อนแรงระดับ3เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคนไข้สามารถใส่เสื้อได้ กินข้าวได้นะครับ
อืม
ลุกนั่งได้เดินได้เป็นต้นอย่างเงี้ยถือว่าคนไข้ดีขึ้นในแง่ของ กิจกรรมนะครับแต่ว่าเรื่องของ ระบบประสาทกำลังกล้ามเนื้อเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับในทางการฟื้นฟูเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2หลักก็คือ การฟื้นตัวของระบบประสาทนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการฟื้นตัวของ ฟังก์ชันหรือว่ากิจกรรมนะครับเป็นต้นนะครับ
การฟื้นฟูผู้ป่วยหลอดเลือดสมองค่ะก็จะขึ้นกับรอยโรคที่ผู้ป่วยเป็นนะคะขึ้นกับว่าหน้าที่การทำงานของอวัยวะใดผิดปกติคุณหมอแล้วก็นักกายภาพบำบัดค่ะก็จะช่วยเหลือในส่วนนั้นนะคะ โดยกายภาพค่ะมักจะแนะนำหลังจากที่เกิด โรคหลอดเลือดสมองแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง6เดือนแรกค่ะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะแนะนำออกกำลังกายทุกวันหรืออย่างน้อย3วันต่อสัปดาห์วันละ1ชั่วโมงพบแพทย์นะคะคุณหมอและนักกายภาพบำบัดตามนัดค่ะ หมอขออนุญาตเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อนะคะก็คือเรื่องของกำลังใจค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะกำลังใจในครอบครัวเนี่ยค่ะจะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยหลอดเลือดสมองเป็นอย่างมากค่ะก็ให้กำลังใจนะคะ
ทั้งแรงกายแรงใจค่ะค่อยๆออกกำลังกายนะคะฟื้นฟูทีละนิดทีละหน่อยค่ะท่านก็จะดีขึ้นนะคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์พิชิตมากนะคะ ท่านใดนะคะสงสัยอาจจะมีโรคเรื้อรังหรือว่าโรคที่เพิ่งจะเฉียบพลันก็ตามนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมาฟื้นฟูสภาพร่างกายค่ะ ท่านสามารถเขียนคำถามไว้ใต้วิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยวหมอเชิญอาจารย์พิชิตมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์พิชิตอีกทีหนึ่งนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางและเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อมีวิดีโอใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนค่ะ ติดต่อเป็นสปอนเซอร์ช่องหรือปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางเป็นรายบุคคล คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ